มันไม่มีเมียคนไหนอยากใช้ผัวร่วมกันกับใครหรอก และกูก็มั่นใจ ไม่มีผัวคนไหนที่อยากใช้เมียร่วมกันกับคนอื่นเช่นกัน ผัวที่โชคดีที่สุดอะไม่ใช่ผัวที่ได้เมียสวย ไม่ใช่ผัวที่ได้เมียรวย แต่เป็นผัวที่จนแค่ไหนเมียก็อยู่เคียงข้างเหี้ยแค่ไหนเมียก็ให้อภัย ใครทิ้งเมียแบบเนี้ยแม่งโคตรควายเลยนะ เป็นผัวเมียกันอะถ้าไม่มีเวลาให้กัน ก็ควรมีแบงค์พันให้กูเป็นการชดเชยบ้าง รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี รักสามีให้ด่า รักภรร
เธอไปกับพี่ได้ปะ
ให้ไปอะมันไปได้แต่ว่า ผมไม่ค่อยมีตังค์นะ
แต่พี่มี
Yeah. Money, money, knock everything, baby. Only cash, give me all.
ครับ
Love แปลว่าอะไรคะ
นี่คุณแกล้งไม่รู้ภาษาอังกฤษหรือเปล่าครับเนี่ย What ต่างหากที่แปลว่าอะไร ไม่ใช่ love
ทักค่ะ เป็นแฟนกันไหมคะ
ไม่อะฮะ
โอ๊ย เมื่อกี้จะพูดอะไรลงไปอ่ะ
ก็คุณบอกว่าเป็นแฟนกันไหม
เป็นค่ะ เป็นแล้วอย่าเลิกนะคะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้ค่ะ
กินเบียร์จะได้ความเมา แต่ถ้ากินเราอ่ะ จะได้ความมัน
ถ้าน้องอ้วนไอ้จะรับได้บ่ถ้าน้องดำไอ้จะรับได้ไหม ถ้าน้องจอแบนต้นแขนน้องใหญ่เตี้ยตันสันไฟ ไอ้จะรับได้บ่
ย่อเฮ้ยอ่ะข้างล่างอย่าไปยอมกัน เฮ้ยข้างข้างอย่าไปยอมกัน เฮ้ยข้างหลังอย่าไปยอมกัน เฮ้ยข้างหน้าอย่าไปยอมกัน โอ้ยหา หา หากัน ก็ได้
ทวนอีกครั้งเอามากติกาการเป็นแฟนฉัน ตัวไม่ต้องติดกันแต่อย่าไกลเกินระยะสายตา ไม่ต้องโทรมาทั้งวันแต่โทรไป
ก็มึงมันง่ายไปเอากับใครก็ได้ มึงเคยทำกูร้องไห้กูบอกตรงๆกูหลับไม่ได้ ก็มึงมันมั่วไปเอากับเขาไปทั่ว สมองมึงคงจะรั่วกูบอกตรงๆกูไม่เอาชัวร์
ทำอะไรกับใครไว้อะ จำให้ดีๆนะ เวลาโดนทำกลับอะจะได้ไม่งง
อย่า
มีหรอกไม่งี้พี่ก็ไปกินข้าวกับแฟนแล้วดีพี่จะมาสั่งอะไรด้วยน้องทำไมอ่ะ
ถ้าไม่มีแฟนนี้ผมสามารถจีบได้ไหมครับ
น้องว่าชอบพี่เหรอพี่ไม่ค่อยสวยนะ
ถ้าไม่สวยจริงก็ไม่น่าลอยหน้าลอยตาหรอก
มันน้องด่าพี่อยู่อ่ะ
รู้ตัวแหละว่าสวยแต่ก็พูดแล้วแบบ ก็รู้ตัวเองว่าสวยอยู่แล้วแล้วก็แบบมาบอกไม่ค่อยสวยแล้วก็ สวยอยู่แล้วไม่ต้องมาบอกไม่สวยหรอกสวยอยู่แล้ว
น้องก็น่ารักนะมีแฟนเปล่า
เลิกแล้วครับ
เลิกจริงเปล่า เขาเก็บเสื้อผ้าไปยังน้อง
เก็บไปบางส่วน
แล้วถ้าที่เหลือนี่เขาจะกลับมาไหม
ผมก็ไม่ทราบได้
แล้วถ้าเขามาบ้านน้องจะพูดกับเขาว่าไง
สวัสดีจ้ะ
แค่นี้เหรอ
คนเราเป็นคนไทยต้องสวัสดีกันครับเวลาเจอหน้า
แล้วถ้าเขาเข้ามาบอกว่าตัวเองเขามาเอาเสื้อผ้าคืนน่ะเปิดประตูบ้านเขาหน่อยดิ
เขาไม่พูดงั้นแน่นอนครับ
อ้าวเขาจะพูดว่าไงน้อง
เพราะเขามีกุญแจ